ที่มีลูกค้าสั่งของเข้ามาแล้วนะครับ แล้วไปดูชื่อที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ ชื่อเป็นเด็กหญิงเด็กชายนะครับ ชื่อเป็นแบบชื่อแบบเด็กแว้นอะแปลกๆไม่ครบนะครับ หรือที่อยู่นะครับอาจจะมีแค่ตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ลองโทรไปแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้ แบบนี้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะแก้ไขยังไงดีนะครับอ่ะ สวัสดีครับ ผมพี่เฟรนเทน Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่องพี่เฟรนเทน Lazada นะครับ กับผมนะครับ เฟรนนะครับ เป็น Certified Trainer ของ Lazada นะครับ นั่นคือผู้ฝึกสอนที่ทาง Lazada ได้รับรองนะครับ ยังไงเนี่ย ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ หรือว่า Subscribe ติดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาของการที่ลูกค้าสั่งสินค้ามาแล้วนะครับ แล้วชื่อที่อยู่ไม่ครบ หรือว่าโทรไปแล้วติดต่อไม่ได้อ่าอย่างนี้นะครับว่าปัจจุบันนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงได้บ้างอ่ะเดี๋ยวไปฟังกันครับ ปัญหาหนึ่งนะครับสำหรับผู้ขายทุกคนเลยนะฮะนั่นก็คือเวลาที่มีลูกค้าสั่งของเข้ามาแล้วนะครับ แล้วไปดูชื่อที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ ชื่อเป็นเด็กหญิงเด็กชายนะครับ ชื่อเป็นแบบชื่อแบบเด็กแว้นอะแปลกๆไม่ครบนะครับ หรือที่อยู่นะครับอาจจะมีแค่ตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ลองโทรไปแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้ แบบนี้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะแก้ไขยังไงดีนะครับอ่ะนะครับ เมื่อก่อนนะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ เมื่อปีที่แล้ว สองพันสิบเก้า เนี่ย ปกตินะเวลาถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย ผมจะมีคลิปแนะนำว่าให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยทำการนะครับ กรอกแบบฟอร์มนะครับ แจ้งไปที่ทางเจ้าหน้าที่ พี เอส ซี ของ Lazada นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ จากที่ผมเนี่ยเจอปัญหากับตัวเองนะครับ แล้วก็มีการเข้าไปทดลองนะครับ จะกรอกแบบฟอร์ม แบบฟอร์มไม่มีแล้วนะฮะ แบบฟอร์มที่จะแจ้งปัญหานะสำหรับว่าผู้ซื้อนะครับ ชื่อที่อยู่ไม่ครบติดต่อไม่ได้อย่างนี้นะไม่มีแล้วนะฮะ จะเหลือแค่แบบฟอร์มเดียวนั่นก็คือ การขนส่งนะครับที่ไม่อัปเดตสถานะหรือสถานะไม่อัปเดตเนี่ยนะครับจะสามารถแจ้งได้นะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรไม่ถูกต้องไม่ตรงชื่อแปลกๆเนี่ยนะครับทาง Lazada นะครับเจ้าหน้าที่ พี เอส ซี เนี่ยแจ้งว่านะครับให้ทำการอันดับแรกเลยนะฮะแชทไปคุยกับลูกค้าก่อนนะครับแชทไปก่อนว่าเอ๊ะถูกต้องไหมอะไรไหมยังเอาไหมนะครับอะไรไม่ครบเนี่ยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ติดต่อนะครับให้ทำการแคปเก็บไว้นะครับแคปเก็บไว้หลังจากนั้นนะครับให้ทำการแชทไปหาเจ้าหน้าที่ พี เอส ซี หรือโทรไปว่าโอเคเนี่ยในเคสคำสั่งซื้อเนี่ยสั่งซื้อ เอ บี ซี ดี เนี่ยนะครับเกิดปัญหาว่าชื่อที่อยู่ไม่ครบหรือว่าชื่อเป็นเด็กชายเด็กหญิงนะครับรวมถึงเบอร์โทรเนี่ยโทรแล้วติดต่อไม่ได้นะครับก็เลยทำการแชทไปแชทไปแล้วนะครับกะลูกค้าไม่ตอบอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยยกเลิกให้นะครับยกเลิกให้หรือว่าทำการแก้ปัญหาตรงนี้ให้นะครับซึ่งการจะยกเลิกได้นะครับการที่จะให้เจ้าหน้าที่ยกเลิกได้เนี่ยจะต้องไม่กดพร้อมจัดส่งก่อนนะครับนะครับสถานะจะต้องไม่พร้อมจัดส่งก่อนถ้าพร้อมจัดส่งก่อนจะยกเลิกไม่ได้ นะครับจะยกเลิกไม่ได้นะนะครับถ้าใครเจอปัญหานี้นะครับให้ทำการโทรหรือทำการแชทนะครับซึ่งแชทเข้าไปเนี่ยจะเจอบอทนะครับให้พิมพ์ว่าขอคุยกับเจ้าหน้าที่จะมีปุ่มที่ให้แชทคุยกับเจ้าหน้าที่โผล่ขึ้นมานะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าปัญหามันยังอยู่หมายความว่านะครับเรากดพร้อมจะส่งไปแล้วทำอะไรได้บ้างนะครับผมแนะนำว่าส่งกล่องเปล่านะครับส่งกล่องเปล่าไปเลยครับนะครับแล้วก็ให้กล่องตีกลับมาอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่เสียอะไรเลยนะครับอาจจะเสียกล่องที่ส่งไปเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นวิธีการแก้ไขนะอ่ะโอเคนะครับก่อนจะลาจากกันไปนะครับหากชอบคลิปของผมนะครับยังไงเนี่ยฝากกด subscribe ติดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนช่องนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยเลี้ยงกาแฟผมแค่คนละหนึ่งแก้วนะครับกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการ donate นะครับสนับสนุนช่องของผมเองนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปกับ P'Friend Train Lazada นะครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่เฟรนเทรน Lazada นะครับฝากติดตามช่อง YouTube พี่เฟรนเทรน Lazada ด้วยนะครับขอบคุณครับ